ปายเนี่ยดูเพลินมากเนาะทุกคนดูน้องเพลินอะบุ๋มชอบดูน้องมันดูเพลินมันดู smooth ไปหมดมันดูแบบไอ้นี่ กับของน้องนุก เวลาเล่นคอนน้องนุกกับน้องปายมันจะเป็นคนละแบบคนละแนวกัน น้องนุกก็ผู้ชายเนาะอย่างว่าน้องก็จะเป็นแล้วน้องแบบเก่งทางนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่น้องปายไม่เก่งนะคะ แต่มันจะเป็นสไตล์เพลงมันจะเป็นคนละแบบเป็นคนละสไตล์กันอย่างเงี้ยคือแบบมันก็จะเป็นคนละ feel อ่ะของน้องปายก็แบบ สตริงใสๆเนิบๆอะไร feel อย่างนี้ของน้องนุกก็แบบลูกทุ่งมั่งอะไรมั่งคือแบบคนละแบบกันแต่แปลกมากมาอยู่ด้วยกันคือลงตัวมาก สำหรับบุ๋มนะ เวลาเขามาอยู่ด้วยกันนะมันลงตัวอะไรขนาดนี้ฉันรักเขาไง ฉันรักเขาไง น้องน่ารักมากแล้วหน้างานคนเยอะมาก stream live ก็ ที่เห็นนะคะก็เยอะอยู่ ไปซื้อได้เนาะเอาที่เราสะดวกเอาที่เรา พึงพอใจเนาะใครจะยังไงได้เลยจะซื้อน้องนุกอย่างเดียวน้องปายคนเดียวหรือซื้อทั้งนุกทั้งปายก็ได้ รักเขาพวกเรารักเขาไง เอาที่พวกเราสะดวกนะทุกคนไม่ได้แบบไม่ได้บังคับหรืออะไรใครเนาะ รักเขาเขาน่ารักมากทุกคนน่ารักจริงๆทั้งน้องนุกน้องปายอ่ะ
เกินแต่มีสักกี่คนที่รู้มันตายก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไปแม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไรแต่จะขอใช้สักวัน เรื่องหัวนอนปลายทางไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉัน ยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้มานานขอเป็นวันดีๆที่ฉันได้บอกเธอให้รู้สักที ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจที่เธอรับไปได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งนี้เธอหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ จำเป็นต้องรู้พรุ่งนี้เป็นไง มันจะเกิดอะไรฉันพร้อมจะเจอ ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ให้เธอฉันต้องคนคนหนึ่งที่ไม่เลิกเลยแต่ว่ารักเธอยินดีช่วยกันจ้า ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจที่เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้ง เธอหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉัน ยังได้รักเธอ คำว่ารักเธอหุบปากของฉันไปถูกปะเนี่ยโอ้โหเถอะ โอเคแล้วนะครับก่อนตาย นี่คือด้นสดแล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้ ร้อนไหม ร้อนนิดหน่อยเนาะ แสงไฟมันแยงตาพอเธอพูดมามันแยงใจ วันนี้เราขึ้น 4 ทุ่มครึ่งนะครับทุกคน วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้จัดงานในค่ำคืนนี้ก่อนครับ วันนี้เขาจะมาเลี้ยงเบียร์เรา3 ลังครับ เลี้ยงเธอทุกคน ใช่ จริงๆ นั่นไง3 ลัง ซื้อมาแล้ว จิ๊กโก้น้ำเข่าตรงนี้เนี่ย น้ำชาไปร้องสิลูกหนูรับเงินเข้ามาแล้วน่ะ จิ๊กโก้น้ำเข่า ร้องยังไง ป้าดห่วงยากเสีย
กางเกงยีนก็ไม่อินจีนแดงเสื้อตัวแพงไม่ได้กัมพูชาใส่ของเวิร์ดของอเมริกาของนำเข้ามาทั้งนั้นเป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็เขาก็ลองถูกราอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นที่จนเราก็เป็นคนดีอยู่เด้อ เรียนจบจากนอกและนอกเขตเทศบาลแล้วเข้ามาทำงานอยู่ในกทมไม่รอไม่รวยขอให้มาแค่นี้แต่ก็เต็มดีกรีความเป็นจังดีพอทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยเงินขาดมือใช้สอยไม่ค่อยรูปหล่อถึงหัวใจไม่สตอเบอรี่หนุ่มผู้สองอย่างดีเขาดีไม่พอ ถึงใครเขาว่าไม่มียี่ห้อ
กางเกงยีนกับ made in จีนแดงเสื้อตัวแพง made in กัมพูชาใส่ Converse ของอเมริกาของนำเข้ามาทางงานเป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็ขอเขาลองทุกครั้งคุณของแต่ของแท้ทั้งนั้นถึงจนแต่ก็เป็นคนดีอยู่เด้อ
ไปจีบสาวไหนแล้วก็ไม่โอสักครั้งไม่รักคนดีบ้างก็ให้มันรู้ไปอุตส่าห์เดินทางโดยต้องข้ามแบ่งเขตพัดจากมันต่างจังหวัดยังไม่เคยรักใครถึงหัวใจแล้วไม่สต ตรอเบอรี่หนุ่มมือสองอย่างนี้ใครจะมาสนใจทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยเงินขาดมือใช้สอยแล้วจะให้ทำไง แล้วไม่พอที่โกนำเข้าต้องขออภัย
กางเกงยีนยัง มายังมายังมายัง กางเกงยีนก็ไม่อินจีนแดงเสื้อตัวแทงได้ที่กัมพูชาใส่ Converse ของอเมริกาของนำเข้ามาทั้งนั้น เป็นได้แบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนต้องก็ลองถูกตาอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่เด้อ เฮ้เฮ้ ใส่ Converse ของอเมริกา แกะมาแล้วด้วย สวยละ แสดงว่าถ้างั้นเต้นตอนนี้เลยได้ไหมตอนเล่นจริงจะได้ไม่ต้องเต้น ขึ้นมาเต้นมา เป็นได้แบบเสื้อผ้ามือสองเป็นจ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 ะใส่ Converse ของอเมริกา ถึงจนก็เป็นคนดีอยู่เธออะไรนะ พี่ร้องผิดเหรอ ใส่ Converse ของได้แค่นี้แหละ มีเพลงอะไรที่ฝึกท่าเต้นมาอีกไหมครับ ฮะ น้ำแป้งกรอบ อะไร
ต่องอยกัน
เอามาอีกแล้ว โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพบเจอกันแน่นอนกับพวกเรา On The Last นะครับประมาณ5 ทุ่มโดยประมาณโอ้
อะไร โอแมนจือบอกับกุหลาบ
คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนาเงือดหัวใจ เป็นจึงได้ละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้ามัว ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าที่ไปหาใครคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็มันบ่คุ้มคอกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสมหวังบอกจะขอให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยังจงจือ